สวัสดีครับ คลิปนี้อัดต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะ พอดีว่าเจ็บคอนะเมื่อกี้ไปกินน้ำมาเรียบร้อยแล้ว มาวันนี้เราไม่ได้อยู่กันใน ซี พี โอ นะ แต่เราก็อยู่กันในที่ XRP to the moon เมื่อไหร่นะฮะหลังจาก วิ่งย่อ sideway กันมานานนะ แล้วก็ตัวผมเองก็ <coughs> อืม มี indicator ตัวใหม่นะ มาลองเล่นลองใช้นะฮะ ก็เป็น Luxco นะฮะ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ Lago นะครับ เป็นเกี่ยวกับด้านของ Elliott Wave นะ ก็ จริงๆผมมันพอนับเป็นอยู่ เอาเป็นว่า โอเค เอาเป็นว่าผม ผมนับไม่ถูกสำหรับเหรียญนี้ ผมก็เลยอยากลองเอา Elliott Wave นะ มานับด้วย ซึ่งมันก็นับไม่ได้เหมือนผมนะ เนื่องจากว่า XRP เนี่ย มัน มัน มันมูนไม่สุดนะฮะ เพราะอะไรอะ มันเคยขึ้นไปถึงสามดอลนะ และรอบนั้นอะ อีกรอบนึง ไม่ขึ้นถึง หนึ่งจุดเก้า ฮะ ทุกคนเลยตีตำแหน่งกันไม่ถูกเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นนะฮะ เราก็จะปิดเรื่อง Elliott Wave เนี่ยทิ้งกันไปเลย และเราก็จะใช้ Indicator เดิมๆนะ อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ โอเค ปิดไปก่อนด้วยเหมือนกัน เนื่องจากว่า เราขออนุญาตมาดูกราฟเปล่ากันก่อน ขึ้นแนวต้านแนวรับมาเลย อ่ะ มาดูต้านรับกันนะฮะ รอบนี้ผมเปลี่ยนสี indicator ด้วยเนาะ ให้มัน เนื่องจากว่าผมเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่นะฮะ อืม <coughs> ใช้คำว่าเปลี่ยนอะไรดีอะ เปลี่ยน ธีมนะฮะ ของ TradingView ใหม่เนาะ โอเค มา สีอาจจะมึนๆ อึนๆหน่อยนะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า ในภาพนี้นะฮะ ย่อไปดูภาพ Day ดีกว่า มันมีต้านอะไรบ้าง ต้านนะฮะ มันก็อยู่ที่นี่แหละฮะ ศูนย์จุดแปด นะ ในภาพ Day ก็คือต้านเก่าที่เขาเคยวิ่งขึ้นไปนะ แล้วตอนนี้ก็เบรกมาทำเป็นสามเหลี่ยม Triangle นะ ซึ่งก็ สวยงามตามท้องเรื่องอยู่นะครับ สำหรับเบรกสามเหลี่ยมเล็กนะ โอเค นับว่าสวยงามอยู่นะ สำหรับสามเหลี่ยมนะฮะ ใน ในความคิดของผมเนาะ จริงๆ ตรงนี้เรามองว่าเบรกหลอกก็ได้อะ แล้ว แล้วต้านมาเป็นงี้ก็ได้อะ ถูกไหม <coughs> เบรกหลอกเบรกหลอกอ่ะ มันก็จะใกล้เบรกขึ้นไปเรื่อยๆนะ ซึ่งก็จะไปอยู่ตรงแนวต้านพอดีนะ หรือว่าถ้าเรามองข้างบนคือตรงเนี้ยคือเบรกนะฮะ แล้วก็มันก็ sideway พักหนึ่งชนต้านอยู่ดีนะ แล้วเราต้องมาดูนะว่าถ้าเขาผ่านต้านทะลุเนี่ยจะกลายเป็นแนวรับ อาจจะเป็นความแข็งแกร่งของเขาเลยก็ได้ว่า เออ เขาจะไปเล่นอยู่กรอบบนแทนแล้วนะ ฉันจะไม่ตกมากรอบล่างแล้ว อันนี้คือในภาพ day นะ โอเค เอาสามเหลี่ยมเล็กไว้อยู่ก่อนก็ได้ แต่ว่าเปลี่ยนสีนะฮะ เป็นสีเหลืองนะ <coughs> ดูสามเหลี่ยม week กันดีกว่า สามเหลี่ยม week เห็นอะไร จริงๆสามเหลี่ยม week นะฮะ เป็นสามเหลี่ยมใหญ่มากๆใหญ่มากจน จนแทบไม่มีอะไรเลยนะฮะสามเหลี่ยม week เนาะ ก็เป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่นะฮะ เพิ่มความสดใสชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยในตลาดได้อย่างดีนะ เอาเป็นว่าเขาไปจุดนี้นะ คุณจะจำได้ ขึ้นไปเล่นกรอบนี้ แล้วเขาต้องรีบเบรกเลย เพื่อขึ้นไปกรอบต่อไป และคง to the moon กัน เร็วๆนี้แหละ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ <coughs> ไม่ใช่ เอ็ม เอ ซี ดี ผิด อ่า อี เอ็ม เอ นะฮะ ก็จะตัดอย่างสวยงามแล้วเนาะ ก็รอรุ้นเลย สำหรับเหรียญนี้ผมมองว่า ผมมองว่ามูนได้ หนึ่งกรอบเนาะ ย่อเด้งได้ครับ ได้ได้ได้เบรกได้ ย่อได้ เด้งได้นะ รอลุ้นนะ สำหรับเหรียญนี้ ผมมองว่า จริงๆอ่ะ มัน มันจะมูลหลายเหรียญแล้วแหละอ่ะเพราะว่าต้องบอกว่า ต่อเส้นนะ ผมขออนุญาตแอบต่อเส้นนะ ตืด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 อ่ะ ใช่ครับ นี่คือการขึ้น Bitcoin Wave ใหม่ แล้วเป็น wave ที่แรงมากนะฮะ wave ที่แรงมากเลย ผมบอกเลยตอนเนี้ย มี เอ็ม เอ ซี ดี ตัดใน Time Frame Week ด้วยนะ ก็ต้องรอรอดูอย่างเดียวเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะสำหรับ Bitcoin นะ อะไรที่จะพาเขากระฉูดและบินขึ้นไปที่แสนสองได้นะ แสนแปดไม่มองแล้วกัน มองภาพแสนสองนะ แล้วก็เป็นอย่างเดียวกันที่จะพา Altcoin ขึ้นไปด้วยนะฮะ อืม A L T L T Season Index นะฮะ โอเค เรามาดู Altcoin Season เนาะ ว่าเป็นซั่งใดนะฮะ อ่ะ ทุกคนเห็นแล้วเนาะสำหรับ Altcoin Season นะฮะ ต้องบอกว่า อ่ะ ซูมภาพออกมา จริงมี Altcoin Season หลายช่วงเวลานะฮะ ก็สลับกับ Bitcoin นั่นแหละ จริงๆอ่ะ ถ้าถึง เจ็ดสิบห้า เนี่ย เขาจะเรียกว่า Altcoin Season เต็มตัวเนาะ จริงๆ ซึ่งก็ ก็ถ้ามองไปให้ดีเนี่ย อืม ตัวน้องเองกินระยะเวลาค่อนข้างจะยาวนานนะฮะ ตั้งแต่มีนายี่สิบเอ็ดนะ ถึง June ยี่สิบเอ็ด คืออะไรวะ มิถุนาเนาะ มิถุนากรกฎาวะ กรกฎาดิ กรกฎา อารมณ์กินนานมากเนาะ แล้วก็ Bitcoin Season ก็จะผัดๆไปผัดมาเนาะ อืม เอาว่าโอเคอยู่ ดี ส่วนตลาดเรื่อง Altcoin Year เนี่ย ใน Time Frame Year เนี่ย ถือว่าห่างไกล ห่างไกลเนาะ แต่ก็มี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จริงๆก็มีขึ้นตลอดแหละ เดี๋ยวคงน่าจะค่อยๆทำไซด์เวย์ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ รายเดือนล่ะ อืม ใกล้แล้ว ใกล้จะขึ้นไปเรื่อยๆนะ มองยากอะครับทุกคน เรามามอง มองภาพใหญ่ๆกัน อืม มองว่าไปได้นะทุกคน อืม มันก็ใกล้ถึงเวลาที่เขาจะได้เชิญแล้ว <coughs> แล้วเราก็มาดูว่าเหรียญไหนมันขึ้นแรง ในปีที่ผ่านมานะ โอ้ โอเค แอล ดี โอ ก็มานะฮะ เดี๋ยวทีมีในพอร์ตนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเลย แอล ดี โอ เนาะ <coughs> เอาเป็นว่า XRP Moon ได้ จากอะไรบ้าง อ่ะ เราพูดถึงเรื่อง ฟิโบนัชชีนะ ที่ชอบเราชอบใช้นะ สีเละเทะไปหมดเลยเนี่ย สีไม่ถนัดเลยนะฮะ เนื่องจากว่าปรับมาใช้ครั้งแรกเนาะ เขาย่อมาได้ แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะ แล้วก็ทำฐานใหม่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด นะฮะ แล้วคงขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วผมมีเป้าเท่าไหร่นะ ในปีนี้ จริงๆก็มีอยู่คลิปหนึ่งทำไปแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ได้พูดถึง XRP อย่างเต็มตัวเนาะ ปีนี้นะ น่าจะอย่างต่ำๆคือจบ หนึ่งจุดเจ็ด นะ และ สองจุดหนึ่ง นะฮะ ที พี ออกก่อนก็ได้ โซนช่วงนี้นะฮะ รอมูนรอมูนนะฮะ ไปที่มี แปด เหรียญนะ ผมเห็นเป้า เจ็ด เหรียญ แปด เหรียญนะ มูลสุด แปด เหรียญเลย สี่จุดสองสามหก เปอร์เซ็นต์นะฮะ สี่ร้อยยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ มูลขึ้นไป ที่เหลือก็ชิวๆฮะ รอเวลาทะยานขึ้นไปของมันเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบฮะ มันตลาดคริปโตเป็นตลาดต้องรอฮะ แต่รอไม่นานหรอก เทียบกับตลาดหุ้นตลาดหุ้นเนาะ โอเคก็วันนี้นะฮะ อ๋อ ขอโทษฮะ ดูภาพใหม่แล้วกัน พูดอีกครั้งหนึ่ง เอ้า โอเคไป อ่ะ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้นะฮะ มันย่อมาที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามฟิโบนัชชีไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เรื่องการมูนะฮะ take profit เป้าที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก แล้วก็ หนึ่ง กันก่อน ยอดไฮเดิม ไม่ยอดไฮหรอกครับ เอาเป็นว่ายอดต้านเดิมที่แรงๆนะ แล้วก็ สองจุดหนึ่ง ข้ามไปเลย ถ้ามูลนะฮะ ก็ไป ไปนู่นแหละฮะ มูลสุดๆอะ หกเหรียญกว่า เจ็ดเหรียญ แล้วก็ แปด เหรียญได้อยู่ <coughs> ที่เหลือก็เป้าตามลำดับฮะ แต่แนะนำว่า ที พี โซนนี้ไว้เยอะๆหน่อยนะ เพราะจริงๆ ถ้าเราซื้อกันตั้งแต่วันนี้นะ โซนนี้ก็สามเด้งแล้วนะ ไม่ต้องพูดถึงโซน โซนนี้นะ ห้าเด้ง เปล่าวะ เออ ห้าเด้ง เกือบเกือบสิบเด้งอ่ะ หก เจ็ด แปด เก้าเด้งอ่ะ ถ้าซื้อตั้งแต่วันนี้เนาะ ก็ช่วงนี้สอนให้รีบลงทุนนะ แต่ไม่ได้ให้ขาดสติในการลงทุนนะฮะ คีย์คอนเซ็ปต์ช่องใหม่นะ รีบลงทุนไม่เท่ากับขาดความรู้ในการลงทุนนะ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ลาไปก่อนเนาะ เอฟ รีบลงทุนฮะ